You a fool's gold. Yes, I did it all for love. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ มาดูลำโพงบลูทูธกันครับ เป็นลำโพงบลูทูธราคา ไม่เกิน300นะครับ ไอ้ตัวนี้น่าจะ100กว่าบาทมั้ง เดี๋ยว ดูราคาแป๊บ มันเป็นรุ่น K07 นะครับ ที่ผมสั่งมา2ตัวเนี่ย เพราะว่า ใน รายละเอียด ที่เขาลงไว้นะครับ บอกว่ามันสามารถ จับคู่ได้2ตัว คือเปิดได้พร้อมกันนะเป็นเสียงสเตอริโอซ้ายขวา นี่ครับ100กว่าบาท165 บาท นี่ราคาตามนี้เลยครับ ลำโพงมันจะเป็น แนวตู้ปิดนะครับ มีพาสซีฟข้างหลัง แต่เดิมๆเนี่ย ตู้มันรั่วนะ ไอ อันนี้ผมได้ทำการ อุดตู้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนดอก หน่อยนึง ผมก็ไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะดีกว่าหรือเปล่านะ ยังไม่ได้ลองเทียบกันเลย เพิ่งเปลี่ยนเสร็จเมื่อเย็น แล้วก็อุด ตู้ให้หมดครับ ตู้ปิดเนี่ย ถ้าให้ดีนะครับ ต้องอุดให้สนิท ถ้าอุดสนิท ตัวดอกลำโพงเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมา อันนี้ก็ อุดยังไม่สนิทดีนะครับ ยังรั่วอยู่ แต่ก็ดีกว่าเก่า เดิมๆเนี่ย มันไม่เด้งเลยครับ เนี่ย ถ้าตู้ดีๆนะ กดมันจะเด้งขึ้น ดอกมันจะเด้งขึ้น แล้วก็คาอยู่ อันนี้กดไว้แล้วดอกมันเด้งกลับ มันออกตรงไหนก็ไม่รู้ ผมก็ว่าผมอุดดีเลยนะ ไม่รู้ว่าออกตรงขอบหน้าดอกนี่หรือเปล่า แต่ก็อัดกาวไปเยอะเหมือนกันครับ เป็นกาวที่ใช้ซ่อมมือถือกาวติดจอ T7000 กาวสีดำๆครับ ส่วนดอกลำโพง อันนี้เท่าเดิมนะ ขนาดเท่าเดิม 1.5 40 มิล 4 โอห์ม 5 วัตต์ ใส่เท่าดอกเดิมมันเลย ดอกเดิมมันก็ 4 โอห์ม 5 วัตต์ นี่ครับ ยี่ห้อนี้ R มี อายิมาป่ะ อายาม่า อะไรมาม่าไม่รู้ครับ เนี่ยนะยี่ห้อนี้เนี่ย เป็น ลำโพงแม่เหล็ก นีโอนะครับ เนี่ย แม่เหล็กตูดเล็กๆอย่างเงี้ย แม่เหล็กนีโอ ดอก 1.5 นิ้ว 40 มิล ใส่แทนดอกเดิม ส่วนนี้ครับดอกเดิมมันอยู่นี่ นี่ดอกเดิม หน้าดอกเท่ากัน แต่ดอกเดิมเป็นแม่เหล็กธรรมดานะครับ แต่แม่เหล็กมันโคตรใหญ่เลย เนี่ย ดอกสเปคเดียวกันครับ 4 โอห์ม 4 โอห์ม 5 วัตต์ อันนี้ก็มีขายใน Shopee นะครับ ใน Shopee ใน Lazada มีขายหมด มันขายเป็นคู่100 กว่าบาท นะครับ เดี๋ยวจะกด เดิมๆให้ดู อันนี้เดิมๆเลย ยังไม่ได้อุดตู้ เนี่ยครับ ดอกไม่ขยับเลย เดี๋ยวผมจะลอง ตัวนี้เดี๋ยวจะลองอุดตู้ดู อุดตู้แล้วก็ใช้ดอกเดิมนี่เนี่ย ลองดูเสียงมันจะดีขึ้นหรือเปล่า มันจะช่วยเรื่องเบสนะครับ ไอ้ passive เนี่ย ถ้าตู้รั่วมันก็แทบไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเนี่ย มันต้องสนิทแบบพวกของ JBL อ่ะ JBL มันจะไม่รั่วเลยนะ ถ้ากด passive ลงไปอ่ะ ดอกจะเด้งขึ้นมาคาอย่างนั้นเนี่ย ครับเดี๋ยวฟัง ตัวนี้ก่อนดีกว่า เดิมๆ เสียงแบบเดียวกับ JBL เลยครับ เดี๋ยวผมหาเพลงที่มัน ไม่มีลิขสิทธิ์ก่อนนะ จับคู่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูก่อนไอเพลงนี้มันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะเนี่ย เพลง mix ใหม่ครับเพลง mix ใหม่ไม่น่าโดนนะ เดี๋ยวผมข้ามมาเลยดีกว่า ข้ามไปตอนที่มันมีเบสเลย
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they're strong,
พอก่อนพอก่อน ไม่มั่นใจเหมือนกันมันจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า เปิดสุดได้นะครับ เสียง ยังไม่แตก ยังถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าอุดตู้ใหม่เราจะ work กว่านี้ครับ นะครับเดี๋ยวเปลี่ยน มาใช้ อันนี้มั่ง โอ้ยเสียงจะเป็นไง เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องใหม่ก่อน มา ผมว่าเสียงมันไม่ต่างเท่าไหร่นะ นี่กลับไปท่อนเดิมก่อน ไอ้ดอกใหม่นี่เสียงเริ่มจะแตก ไม่ค่อย work ซะแล้วแม่เหล็กนีโอ ผมว่าดอกเดิมเนี่ย ถ้าอุดตู้ใหม่อะ เสียงจะดีกว่านี้ มา เดี๋ยว ต่อไปนะครับ จะมา บอกวิธีการจับคู่ แต่ไอ้สองตัวเนี้ย มันจับคู่กันไว้แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต้องจับคู่ใหม่อีกรอบหรือเปล่า ถ้ามันเคยเชื่อมต่อกันแล้วเนี่ย แค่เราเปิด เครื่องเนี่ยมันก็จะต่อกันเลย แต่ถ้ายังไม่เคยเชื่อมต่อกันนะครับให้เปิดเครื่อง เนี่ย ถ้ามันเคยเชื่อมต่อกันแล้วอ่ะมันจะจับคู่กันเลย แค่เปิดเครื่องอย่างเดียว แต่ถ้ายังไม่เคยเชื่อมต่อกันเปิดเครื่องทั้งคู่ครับ แล้วก็เอาตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้กดปุ่ม M กดปุ่ม M ตรงเนี้ยแช่ไว้ แล้วมันจะมีเสียง แล้วมันจะจับคู่กัน แต่ตอนนี้เนี่ยมัน จับคู่กันเรียบร้อยแล้ว นะครับ ดังเป็นสเตอริโอ เดี๋ยวผมหาที่เขา test เสียงสเตอริโอแป๊บหนึ่ง โอ้เพลงนี้เหมือนจะโดนลิขสิทธิ์ด้วยเนี่ย เดี๋ยว ไม่น่ารอดเพลงนี้ เดี๋ยวหาอันอื่นก่อนแป๊บนึง มาเจอเลยครับ ทดสอบเสียงเซอร์ราวเลย ซ้ายขวา อยู่ห่างๆกันก่อน นี่ครับดูหนังมันเลยตอนเนี้ย <laughs> นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการทดสอบเสียงสเตอริโอนะครับ ซ้ายขวา ไม่รู้ว่ามันจับคู่กันสูงสุด ได้กี่ตัวนะไอ้รุ่นเนี้ยแต่ที่แน่ๆ2ตัวได้อยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เป็นลำโพงอีกหนึ่งตัวที่ราคาไม่แพง100 กว่าบาท เสียงก็โอเคอยู่แต่ต้องเอามาอุดตู้ก่อนนะครับ อุดตู้ใหม่ ให้มันเป็นตู้ปิดที่ดีกว่าเดิม เพราะว่าเดิมๆแม่งปิดไม่อยู่เลย ดอกไม่ขยับเลยครับ เดิมๆเนี่ยรั่ว รูมันเริ่มเลยแหละ ผมลื้อดูอะ รูอย่างใหญ่เลย ต้องอุดหมดอะ ดอกที่มันวางไว้นี่ก็ต้องอุดเพราะว่ามัน วางไว้เฉยๆ ต้องใส่กาวที่บอกไว้ครับ T7000 นะ กาวซ่อมจอ ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ หวังว่าคงจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับเสียงเนี่ย น่าเบื่อมากเลยผมเคยลงไป ลำโพงบลูทูธนี่เนี่ย แล้วก็คลิปอื่นที่ใส่เสียงตอนแรกไม่โดนนะ ลงไปผ่านไปสักปี2ปีแม่งเสือกมาโดน น่าเบื่อ เราไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับไปละ